เป็นอีกทริปที่คนที่อยู่เมืองซีแอตเทิลอย่างเราไม่ควรพลาดเลยนะคะ ก็คือการไป Oregon Coast ค่ะ ก็เหมาะสำหรับการทำแบบเป็น road trip เล็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวให้ฟังนะว่าเราไปไหนมาบ้าง ทริปนี้เราไปพักที่ Humble House นะคะ เป็นบ้านพักที่เรารีวิวเมื่อคลิปที่แล้วนะ และเช้าวันถัดมาเนี่ยก็ออกเดินทางไปที่ Ecola State Park ซึ่ง park นี้นะคะก็จะมีที่นั่งปิกนิกนะ
ค่ะ
แล้วก็มี hiking trail ให้เดินง่ายๆด้วยค่ะ ก็จะเป็นจุดที่เราเนี่ยจะเห็นป่าใหญ่ลงมาชนกับทะเลนะ และจุดที่เราไปชมวิวเนี่ยก็แค่เดินมาจากที่จอดรถนี้หน่อยเองค่ะ
นะ
ก็เจอวิวจึ้งแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องมีการ hiking ใดๆค่ะ ก็จะเห็นชายหาดวิวมุมสูงนะคะ แล้วก็มีแบบว่าโขดหินเรียงรายสวยงามมากค่ะ ถ้าไปขับรถไม่ไกลมากนะคะ ก็จะเป็น Cannon Beach นะคะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินยอดนิยมเนี่ยที่ใครมา Oregon Coast เนี่ยก็ต้องมาแวะค่ะ ที่นี่เนี่ยได้รับการจัดอันดับบ่อยๆนะคะเพราะเป็นหนึ่งในชายหาดที่สวยที่สุดในอเมริกาเลยนะ ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ Haystack Rock ค่ะ ก็คือจะเป็นเจ้าหินก้อนยักษ์กลางทะเลนะคะ ที่มีความสูงถึง เจ็ดสิบสอง เมตรเลยนะ ก็จะเป็นบ้านของเหล่านกแล้วก็พวกหอยต่างๆค่ะ ที่เรามานี้ก็คือจะเป็นตอนเช้านะคะ ช่วงน้ำลงพอดี ถ้ามาช่วงพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ก็คือจะสวยไปอีกแบบนะและมื้อเที่ยงเราไปฝากท้องกันที่ร้านโมสนะคะหลักคนก็คือเยอะมากนะ ต่อคิวไปประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะ มื้อนี้เราจัด Fish and Chip นะคะ ก็คือแบบทอดใหม่ๆควันฉุยเลยค่ะ หลังมื้อเที่ยงเนี่ยเราก็ขับรถลงใต้กันมาอีกหน่อยนะคะ แล้วก็ไปจอดรถชมวิวอยู่ที่ Neahkahnie Viewpoint นะ ก็จะเห็นวิวภูเขาแล้วก็ทะเลนี่ยาวสุดลูกหูลูกตาเลยถัดไปเราไปที่
จุด
Cape Meares นะคะ จุดเด่นของที่นี่ก็จะมี Lighthouse นะ เป็นประภาคารเก่านะคะ สร้างแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เลยนะ จากตรงนี้เราก็จะเห็นวิวทะเลสุดลูกหูลูกตานะ แล้วก็จะเป็นเจ้าก้อนหินตรงนั้นนะคะ ที่จะเป็นเขตอนุรักษ์นกทะเลไปอีกหน่อยนะคะ
เดิน
เราจะไปดูต้น Octopus Tree นะคะต้นซีดาโบราณนะคะอายุ
เป็น
สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ปีเลยนะ แล้วนางแตกกิ่งออกเหมือนหนวดหมึกเลยค่ะ ดู Amazing มากๆ จากนั้นเราก็ขับรถลงใต้ต่อไปเรื่อยๆ เพื่อจะไปโรงแรมนะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็แวะชมวิวที่ Otter Chest State Viewpoint นะ แบบๆนี้ก็คือค่ำแล้วค่ะทุกคน เรามาถึงที่พักเนี่ยตอนประมาณหกโมงนี่เกือบทุ่มหนึ่งเลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราจะนอนกันบนเรือค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมารีวิวโรงแรมนี้ให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มื้อเย็นเนี่ยเราไปฝากท้องกันที่ร้านดังอย่าง Local Ocean Seafood นะคะ กินอาหารทะเลอีกแล้วค่ะทุกคนจุกๆไปเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่เข้ากับธีมการมาเที่ยว Oregon Coast ของเรามากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวโรงแรมนะคะ แล้วก็รีวิวการไปล่องเรือชมปลาวาฬด้วยนะ